ตอนแรกเรามาปุ๊บเราจะมาเจอตัวเครื่องก่อนนะครับเอาตัวเครื่องมาเป็นหลักเลยแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยให้สังเกตง่ายๆให้ตัวรูตรงนี้ครับรูเล็กนะครับมันจะมีรู2ฝั่งฝั่งหนึ่งจะเป็นรูสี่เหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นรูวงกลมนะครับรูเล็กนะครับ ให้รูเล็กนะครับหันออกไปฝั่งเดียวกับทางนี้นะครับซึ่งถ้าเราใส่ผิดด้านเนี่ยมันจะไม่หันออกนะครับเพราะรูเล็กเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับตอนเราจะใส่เข้าไปเนี่ยก็เอารูเล็กเข้าไปกับรูตรงนี้นะเราก็ใส่เข้าไปก่อน พอใส่เข้าไปเนี่ยเราก็สังเกตที่รูข้างล่างนะครับ โอเคพอดันเข้าไปได้ระยะหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นรูไอตัวรูเล็กอะครับมาตรงกับรูตรงนี้แล้วนะครับและเราก็ให้มาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค พอใส่เข้าได้ทั้ง2รูแล้วนะครับให้นำเอาดอกสกรูแบบเล็ก2อันนี้นะครับยิงเข้าไปที่รูตรงนี้เลยทั้ง2ฝั่งนะครับ ในกล่องก็จะมีไขควงมาให้นะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วให้นำเอาตัวฝั่งสายไฟนะครับอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับวิธีการประกอบตัวนี้นะครับให้นำเอาตัวน็อตหัวน็อตตัวนี้นะครับยาวๆแบบนี้เสียบเข้าจากข้างในออกข้างนอกให้ตรงกับรูทั้งสองข้างนะครับ พอได้สองข้างแบบนี้แล้วนะครับให้นำเอาตัวแหวนใหญ่นะครับเข้ามาใส่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับและนำเอาตัวที่ล็อกสีแดงตัวนี้นะครับขันเข้าไปนะครับ โดยทริคเล็กๆในการขันนะครับให้ลักษณะตัวล็อกพลาสติกเนี่ยไม่หงายขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำให้การขันเนี่ยมันลงล็อกพอดีเป๊ะนะครับในตอนที่ใช้งาน พอล็อกแน่นนะครับ พอขันแน่นแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับการที่เราจะหดมันลงมานะครับให้เรางัดสองฝั่งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็พับตัวนี้ลงไปได้เลยตอนที่จะเก็บนะครับแล้วพอจะใช้เราก็เปิดขึ้นมาแล้วก็งับกลับเข้าไปที่เดิมนะครับถ้าตรงนี้ใส่ไฟโยงยางนะครับเราก็มีตัวล็อกตัวนี้ติดมาให้นะครับ2อันครับหลังจากประกอบตัวนี้เสร็จนะครับเราให้ยกตัวข้างหลังตรงนี้ขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแล้วจับเอาไว้แล้วก็เอาตัว2เขี้ยวตรงนี้ครับเกี่ยวกับอีก2เขี้ยวตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถังเก็บหญ้านะครับตรงนี้นะครับถ้าสังเกตเห็นเนี่ยมันจะสามารถปรับระดับได้นะครับตัวเหล็กดำเนี่ยเดี๋ยวผมจะหงายให้ดูวิธีการในการปรับระดับนะครับให้เอามือเนี่ยจับไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงมาอันนี้ก็คือจะเป็นปรับระดับมาที่ต้นหญ้า 45 เซนนะครับแล้วก็ถ้า 65 เซนเราก็ปรับมาที่ระดับที่ 3 แบบนี้นะครับเราก็สามารถปรับระดับหญ้าที่จะตัดได้นะครับวิธีการใส่ล้อนะครับให้ใส่ล้อเข้าไปลักษณะที่ตัวเรียบๆเนี่ยให้หันออกจากข้างนอกพอใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีรูสีดำๆอยู่ตรงนี้นะครับให้นำเอากิ๊บล็อกตัวนี้นะครับเอาฝั่งตรงนะครับทะลุผ่านรูไปเลยแล้วเราก็ค่อยๆดันนะครับให้เข้ารูนะครับต้องออกแรงนิดหนึ่งโอเคพอดันเข้ารูแบบนี้ดันเข้ามาแค่1ล็อกนะครับแล้วก็ใส่ตัวประกับล้อเข้าไปได้เลยนะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 ล้อนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวรถเข็นตัดหญ้าเราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของการประกอบเนี่ยก็จะมีความเห็นอยู่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยประกอบอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าแค่ดูทำความเข้าใจในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำให้ประกอบพวกนี้ได้ง่ายมากๆ และตัวนี้นะครับเป็นที่ใส่แบตนะครับเราก็ใส่แบตเข้าไป หลังจากใส่แบตเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือกุญแจนะครับ เป็นการ safety นะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าตัวรถมันคว่ำเนี่ยให้เราดึงกุญแจตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ต้องใส่กุญแจก่อนทุกครั้งก่อนกดทำงานนะครับ และวิธีการกดทำงานเนี่ยเราจะต้องกดตรงกลางเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกดบีบตรงนี้ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับรถเข็นตัดหญ้าไร้สาย OCLM 415 นะครับตัวนี้หากท่านใดมีติดปัญหาตรงไหนในการประกอบนะครับ สามารถทักสอบถามกับทางแอดมินใน LINE หรือใน Facebook เรามีบริการตอบทุกวันนะครับ หากใครดูแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้อธิบายเข้าใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาด้วยนะครับ แต่หากใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมได้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเอาคำติชมนี้ไปพัฒนาต่อในคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เครื่องมือของ Osuka ติดตามทางเพจ Osuka หรือว่า Subscribe ทางช่อง OSUKA POWERTOOL เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ